ไปดูแนวโน้มทิศทางการลงทุนวันรุ่งขึ้นกันนะคะ กับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนักวิเคราะห์การลงทุนปัจจัยพื้นฐานด้านตลาดทุนและทางเทคนิค บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะคุณเทิดศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เหมือนว่าเป็นวันที่สามนะคะที่เห็นดัชนีหุ้นไทยกลับมายืนในแดนบวกหลักๆนั้นถือว่ามีปัจจัยอะไรเข้ามาหนุนรวมไปถึงความเคลื่อนไหวในแง่ของการลงทุน อันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนใน sector แล้ว หรือว่านักลงทุนยังไม่มั่นใจยังลงแค่เป็นรายตัวเท่านั้นคะ
ครับก็จริงๆถ้ามองจากสภาพแวดล้อมในเรื่องมูลค่าการซื้อขายนะครับก็ประการหนึ่งที่เห็นก็คือว่าค่อนข้างจะเห็นอะไรที่ปรับลดลงมาแล้วก็มีความเบาบางมากขึ้นนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยก็แปลว่าลักษณะการลงทุนเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการยังเป็นการ selective buy อยู่นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับมันเป็นตัวที่บ่งชี้ว่าแรงขายนะครับเฉพาะยิ่งจากกลุ่มตัวนักทุนต่างชาติเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่บางลงไปมากแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยให้ตัวเลขนะครับว่าสัดส่วนการถือครองหุ้นนะครับเฉพาะที่ปิดโอนนะฮะไม่รวม เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยมันลงมาต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับซึ่งเราถือว่ามันต่ำมากนะครับแล้วหลังๆเนี่ยเราก็เริ่มเห็นตัว Net Sell Net Buy ต่างๆเนี่ยแคบมากๆในกลุ่มของนักทุนต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นแรงขายที่เบาบางลงนะครับขณะที่ไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรเพิ่มเติมนะครับมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มเห็นการ rebound กลับมานะครับแต่ทีนี้ถามว่ามันเป็นอะไรที่นิ่งมีเสถียรภาพมากหรือยังนะครับถ้าประเมินจากมูลค่าการซื้อขายก็ยังถือว่ายังไม่อยู่ในภาวะที่มีเสถียรภาพมากนะครับ
อืมค่ะ ลักษณะตอนนี้ก็เหมือนยังเป็นการลงทุน selective buy กันอยู่ แต่เป็นที่น่าสังเกตก็คือว่าหุ้นที่ก่อนหน้านี้เคยปรับตัวร่วงลงมาแรงนะคะ อย่าง เค จี ซีเอ
ครับ
โอ ที รวมไปถึง Beauty เองก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา เราพอจะสังเกตอะไรได้บ้างกับหุ้นลักษณะนี้คะ
ครับก็จริงๆที่ผ่านมานะครับเราเห็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรนะครับของหุ้นที่ performance ดีๆเนี่ยหลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อลงมาเยอะๆนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเริ่มเป็นอะไรที่ต่ำกว่ามูลค่าทางพื้นฐานนะครับที่นักวิเคราะห์ทำไว้เนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็น่าจะเห็นแรงซื้อเนี่ยกลับมานะครับก็ถือว่าเป็นภาวะปกตินะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นอะไรที่เป็นจุดที่คนเริ่มเริ่มกลับมามองนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันลงมาจนกระทั่งต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานครับ
อืมค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังสามารถ follow ต่อไปได้
ครับก็จริงๆให้ดูที่ fair value นะครับที่นักวิเคราะห์ทำไว้เป็นหลักนะฮะถ้าหากว่ามันยังมี
ค่ะ
upside นะครับก็คงสามารถ follow ได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทำ stock pick ช่วงนี้เนี่ยอย่าลืมต้องดูเรื่องของตัว dividend ประกอบไปด้วยนะครับบางตัวเนี่ยลงมาเยอะจริงนะครับราคาต่ำกว่า fair แต่ว่าเทรด P สูงเกินไปบางครั้งก็ถ้าไปคำนวณกลับมาเป็น dividend yield มันก็ต่ำมากเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้ยัง เอเชียพลัส ยังมองว่ากลุ่มที่ยังเน้นปันผลหรือว่า Dividend Yield ยังคงเป็นอสังหาริมทรัพย์อยู่ไหมคะ
ครับก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับ เพราะว่าในช่วงปีนี้นะครับ earning ของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ดีๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าไม่ใช่ไตรมาสสี่ไตรมาสเดียวแล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยผมคิดว่าไตรมาสที่ดีเนี่ยจะเป็นไตรมาสที่สองด้วยนะครับ แล้วก็ไตรมาสที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไตรมาสสองดีนะครับไอ้ตัว dividend ที่มันจะมีการจ่ายระหว่างกาลเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ดีด้วยเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ มากันที่อีกหนึ่งกลุ่มที่มองว่านักลงทุนน่ะเคยมองในแง่ลบสำหรับกลุ่มนี้ก็คือใน sector แบงก์แต่ว่าตอนนี้เองมีทั้งการตอบรับของ ไอ เอฟ อาร์ เก้า ด้วย แล้วก็ตอบรับในเรื่องของฟรีค่าธรรมเนียมแล้ว ยังมีอะไรที่ยังต้องกังวลและนักลงทุน ถ้ามีหุ้นแบงก์อยู่ในพอร์ตเนี่ยค่ะ คุณทำยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆถ้ามีหุ้นแบงก์อยู่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สามารถถือครองต่อได้นะครับเหตุผลว่าใน
ค่ะ
earning ไตรมาสสองเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะเป็นไตรมาสที่น่าจะเป็นจุดต่ำที่สุดนะครับของปีนี้นะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังนะครับแรงขับเคลื่อนกลุ่มแบงก์เนี่ยผมว่ามันน่าจะมาจากตัว loan growth นะครับแล้วถ้าหากว่า สิ้นปีนะครับทางกนง.มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยผมว่าก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งนะครับที่เป็นตัวที่ผลักนะครับทำให้แบงก์เนี่ยสามารถที่จะ outperform ตลาดได้ครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ทางรายการขอขอบคุณเทิดศักดิ์มากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นมุมมองจากทางคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะ จาก เอเชียพลัส ที่ก็มองว่าในช่วงนี้นักลงทุนยังคง selective buy เป็นรายตัวอยู่ค่ะ แต่ก็ยังคงมองแล้วก็วิเคราะห์กันกับกลุ่มที่เน้นปันผลก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพราะในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งในช่วงของไตรมาสที่สอง และไตรมาสที่สี่ มีโอกาสที่จะสร้าง growth story ได้อีกหลายปัจจัยเลย มา